ค่ะวันนี้ก็ Good Morning นะคะที่ไทยแลนด์ อ่า ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มา อยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะเดี๋ยววันนี้ก็ไปทำฟันต่อมีโครงการเยอะแยะเลย ก็คือ ก็คือวันนี้จุไรก็ เอาเวลานะคะที่เราต้องทำตลอดเวลาก็คือไปออกกำลังกายนะคะไปเล่น treadmill เมื่อกี้นะคะเหงือกยังแตกอยู่เลย เล่น treadmill ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็คือเหมือนลู่วิ่งเนาะแล้วก็เล่น weight นิดหน่อยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า เมื่อเราอายุนะคะมากขึ้นเนี่ย กล้ามเนื้อหรือว่าการ burn ไขมันเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อย burn แล้วนะคะมัน burn น้อยลงก็ทำให้เราแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรกล้ามเนื้อมันไม่ทำงานแล้วเวลาเราทานอะไรไปเราเกิดภาวะความเครียดเนี่ย มันก็จะทำมีผลเสียต่อระบบร่างกายของเราเนาะก็คือว่าเนี่ย อันนี้โชว์ โชว์ซิกแพคหน่อยนะคะก็คือปกติ จุไลเนี่ยก็คือออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะเพราะว่ารักการออกกำลังกาย ที่จะดูแลตัวเองให้มีสุขภาพดีเนาะเพราะว่าช่วงตั้งแต่มาถึงนะวันที่ยี่สิบ สี่เนอะตอนเย็นเนี่ยก็จะไม่ได้ค่อยได้กินอะไรมากนะคะก็นอนอย่างเดียวพอมาวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็เริ่มออกไปทานนะคะไปทานสุกี้เมื่อคืนก็ไปล่องเรือ อยู่นะคะก็ทำให้เห็นว่าซิกแพคเรายังอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีกล้ามเนื้อเนี่ยเราทานอะไรแล้วนะมันจะแบบมันก็จะไป มันก็จะไปเขาเรียกว่าอะไร burn นะคะมันก็จะ burn แบบ carb หรือ burn ไขมันทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะ burn ได้ดีนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยมันก็จะไม่มีกล้ามเนื้อเพราะว่าการออกกำลังกายแม้กระทั่งเดินเวลาเดินคุณจะรู้สึกว่าหน้าท้องคุณจะขึ้นลงขึ้นลงนะคะเพราะว่ามันเหมือนมันทำงานอยู่นะคะเสร็จแล้วมันก็จะมาช่วยในเรื่องหัวใจเรื่องปอดนะคะเริ่มเริ่มแบบเขาเรียกว่า aerobic exercise นะมันเหมือนเหมือนกับค่อยๆใช้พลังงานออกมาแล้วมันก็จะทำให้ส่งไปถึงสมองส่งไปทั่วร่างกายของเราเนาะก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วถ้าเราไม่เครียดเนี่ย ถ้าเราไม่เครียดแล้วเราได้แบบเอาเวลานั้นมาพักผ่อนมั่งนะคะ พอดีจุไลอยู่ติดกับรถไฟฟ้าเนาะมันก็จะ เสียงดังหน่อยพอดีอยู่ตรงสถานีบางหว้า ก็จะมีรถสัญจรไปมาตลอด จุไลก็เลยอยากจะบอกว่า คนเราอ่ะมีเวลาเท่ากันเนาะมีเวลา มีเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันสวัสดีค่ะ เรามีเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็แบ่งออกเป็นแปดช่วงทำงานแปดตอนนอนนะคะแล้วก็ แปดอีกช่วงหนึ่งก็คือเราก็ต้องใช้เอามาบริหารงานถูกไหมคะ เพราะว่า คนเราทุกคนน่ะ แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีแม้กระทั่งมหาเศรษฐีหลายๆคนเนาะทำไมเขาทำธุรกิจได้ทีละสิบอย่างอย่างคุณ ซี พี เจ้าของ ซี พี เนี่ยทำไมเขาทำธุรกิจได้หลายอย่างแล้วทำไมเขาประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาแบ่งเวลาค่ะแบ่งเวลามาใช้ เราก็เหมือนกันนะคะเราทำได้เหมือนกันทุกคนเลยเพราะว่าไม่มีใครที่แบบจะทำงานเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นไปได้ไหมคะเพราะเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันก็คือต้องแบ่งเวลาอย่างจุไรเนี่ยต้องแบ่งเวลามาดูแลตัวเองเนาะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยจะสำคัญที่สุดนะคะต่อเราก็มีอิทธิพลต่อคนอื่นด้วยถ้าเกิดเรามีบุคลิกบุคลิกที่ดีนะคะก็ส่งเสริมให้แบบหน้าตาผิวพรรณเราสดใสอ่อนกว่าวัยเนาะ อย่างจุไรใกล้หกสิบเนี่ยเราก็ยังแบบ ยังแบบเราก็ดูแลตัวเองมาตลอดก็คือการที่เรามีเวลาแปดชั่วโมงแค่แบ่งมาแบบครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีเนี่ยแต่ว่าเราต้องลงมือทำทุกวันเนาะเพราะว่าการที่เราลงมือทำทุกวันเนี่ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มีมีวินัยต่อตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ไม่แม้กระทั่งการออกกำลังกายมีวินัยต่อทุกอย่างเลยนะคะเราให้ความสำคัญของมันนะคะอย่างจุไลเนี่ยมาทำงาน online เนี่ยงาน online เนี่ยมันก็คือแบบเราใช้แค่อินเทอร์เน็ตเนาะเนี่ยจุไลไม่ได้ทำงานก็มีเงินไหลเข้าบัญชีตลอดเวลาเลยเป็น passive income เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราทำจุไลลงมือทำแรกๆงานทำงานมาแค่สี่เดือนกว่าเองนะคะทำงานอินดิมโฮลดิ้งเนี่ยเพราะว่าใครใครถือหุ้นเขาก็ถือหุ้นได้เพราะว่าจุไลเนี่ยจะชอบทำอสังหาริมทะริมทรัพย์ชอบถือหุ้นจุไลก็ถือหุ้นมาตลอดแล้วก็มาเจออินดิมโฮลดิ้งเนี่ยธุรกิจกัญชงเนี่ยจุไลก็ถือหุ้นไว้เพราะว่าการถือหุ้นเนี่ยมันก็ทำให้มูลค่าเงินเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆเราก็จะมีรายได้เข้ามานะคะ เสร็จแล้วจุไลก็ทำเป็นเขาเรียกว่าเป็น online ด้วยเพราะ online ด้วยเนี่ยมันก็จะมีเป็นช่วงนี้มันเป็นสารอาหารผลิตภัณฑ์ที่สำคัญต่อร่างกายเราทุกคนต้องใช้เนอะในช่วงโควิดเนี่ย แล้วตัวนี้ถ้าเกิดเราเข้าใจ เราเข้าใจระบบของมันเนี่ยพอเราทำไปช่วงหนึ่งแรกๆเราจะทำงานหนักเนอะเราลงมือทำทุกวันเนี่ยตอนนี้จุไลก็แบบไปเที่ยว holiday แล้วก็มีเวลาดูแลตัวเองออกกำลังกายแต่ช่วงที่จุไลมาอยู่ตรงนี้ ก็มีคนที่เขาทำงานเพราะเราได้ใช้ระบบทำงานจุไลก็สอนลงไปสอนให้ ทีมงานทำงานแบบนี้แบบนี้เมื่อเขาทำเป็นเราก็เหมือนเป็นครูเนอะเราก็สอนพอเขาทำเป็นเนี่ยเราก็ได้มีเวลามาพักผ่อนแต่เราก็ยังต้องแบบอยู่กับเขาตลอดเวลาเหมือนเราเป็นพ่อแม่เนี่ยเราก็ต้องดูแลให้กำลังใจเขาตลอดเวลาแล้ววันนั้นคุณก็จะมาถึงแค่ใช้เวลาสั้นๆเองนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนตั้งใจทำงานเนี่ยเวลานี้จุไลก็พักผ่อนมีเงินไหลเข้ากระเป๋าตลอดเวลาเลยจะไปเที่ยวก็มีเงินไหลเข้ามาตลอดเวลาเพราะว่าจุไลทำห้ากระเป๋าเนอะเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเออฉันแก่แล้วฉันทำอะไรไม่ได้อันนั้นน่ะก็คือเราเราล้มเหลวไปแล้วเพราะว่าเราถ้าเรารักตัวเองเราเชื่อมั่น กับตัวเองว่าเอ้ยฉันทำอะไรก็สำเร็จอย่างเงี้ย มันก็จะสำเร็จเพราะว่ามันอยู่ที่ความคิดของเรานะคะความคิดของเรานะมันจะบ่งบอกอนาคตของเรานะคะเพราะว่า จุไลก็แบบมาเริ่มทุกคนเริ่มจากศูนย์เหมือนกันแล้วเริ่มจากศูนย์มันก็จะกลายเป็นร้อยล้านได้ทุกคนทำได้เหมือนกันเลยแล้วเราคุณก็จะมีเวลาเนี่ยมีอิสระ มีอิสระนะคะได้ท่องเที่ยวเนี่ยคุณก็จะได้ท่องเที่ยวคุณอยากไปไหนคุณก็ได้ไปนะคะมันก็จะเป็นเวลาความสุขของคุณเนาะ เดี๋ยวจุไลก็ไปโชว์ฟิตเนสเนี่ยจุไลก็ได้ไปออกกำลังกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เดี๋ยวต้องใส่แมสด้วยเดี๋ยวจะพาเข้าไป ข้างในนะคะ เอาข้างนอกมันจะเสียงดังมากเลย ก็คือการที่เราได้ใช้เวลาเนาะได้ใช้เวลา แปดชั่วโมง เอามาบริหารเนาะ ก็สามารถทำให้เราแบบทำอะไรก็ได้สำเร็จนะ ข้างหลังเนี้ยจุไลก็ไปเล่นจิมนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะก็คือเล่นจิม อันนี้ก็เข้ามาอยู่ที่ มันเป็นฟิตเนสด้านล่างอะค่ะที่จุไลอยู่เนี่ย ก็คืออยากให้ทุกคนได้มีเวลาเหมือนเราเนอะมีเวลาเหมือนจุไลเนี่ยก็แค่แค่เราแบ่งเวลาเป็นเอง แบ่งเวลาเป็นแล้วเราแบบ เราก็ไม่ต้องมาทำงานตลอดเวลาถูกไหมคะ สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามาฮัลโหลเทรโวหรือเปล่าวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นเนาะ ก็คือว่าถ้าทุกคนอยากจะแบบมีเวลาเหมือนจุไลนะได้พักผ่อนแล้วก็มีเงินไหลเข้ามาตลอดเนาะ ก็อยากให้ มาร่วมงานด้วยกันนะคะจุไลก็มี สิ่งที่จะส่งต่อเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็ส่งต่อกันได้เนาะเพราะว่าการทำงานเนี่ยทุกคนก็อยากมีเงินเนาะทุกคนก็ไม่มีไม่มีใครเนอะปฏิเสธเงินเพราะว่าถ้ามันมีหนทางมีโอกาสที่จะทำให้เรามีรายได้เข้ามาได้เนี่ย มันก็เราแค่ลงมือทำเองเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะถ้าเราไม่ได้ลงมือทำนะคะเราจะไปอ้อนวอนร้องขอกับใครเขาว่าเออขอให้ถูกลอตเตอรี่อย่างงู้นอย่างนี้นะคะเพราะว่าคนเรานะมันมีแบบในปัจจุบันนี้เนอะช่วงโควิดคนเราจะมีแค่สองระดับเองเขาเรียกระดับอะไรระดับคนรวยกับระดับ useless เสียงดังมากระระดับ useless ก็คือว่าคนที่เราอยู่ปัจจุบันเนี้ยถ้าเราไม่ทำตัวให้มีคุณค่านะไม่ไม่ทำงานหรือว่าไม่ไม่คิดที่จะทำอะไรเพราะว่าบางคนคิดว่าฉันทำไม่ได้ตอนนี้คุณต้องทำเลยค่ะทำเลยไม่ว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าที่จุเลจุไลทำเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มั่นคงเนอะเกี่ยวกับธุรกิจกัญชงซึ่งเรา สามารถส่งออกได้ทั่วโลกเนี่ยเราแค่แค่เข้ามาเรียนรู้เองเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยจุไลก็ได้เป็น passive income เนอะ ทำให้เราแบบ จะไปไหนก็ได้ไปได้พักผ่อนได้แบบเออท่องเที่ยวได้อยู่ดูแลครอบครัวจุไลก็มีเวลาอยู่กับลูกได้อยู่กับพี่ๆอยู่กับผู้อุปการะคุณของเราเนี่ย ที่เราได้อยู่มานะคะแล้วเราก็ได้มีเงินเอาไปใช้จ่ายอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อนะคะก็แค่นี้เองคือเป็นการทำ online เราแค่ใช้อินเทอร์เน็ตแค่นั้นเองไปไหนแล้วก็คือไปทำได้ตลอดเวลาก็คือว่า ง่ายๆเลย จุไรก็มี trick การสอนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมาร่วมธุรกิจกับจุไลนะคะ เพราะว่าธุรกิจกัญชงเนี่ย เพราะว่าใครๆก็รู้จักเนอะตัวกัญชงกัญชาเนี่ยมันมีมานานแล้ว ตัวกัญชาเนี่ยตอนนี้เขาเปิดเสรีได้ทุกประเทศเลย แต่ว่าเราต้องใช้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที เอช ซี ก็คือ tetrahydrocannabis นะคะ เป็นชื่อเต็มเนี่ย เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนอะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นระบบ เอ ไอ นะคะ เป็นเป็นระบบ Intelligence นะคะ ใช้เครื่องมือทำงาน ต่อไปเราก็จะไม่มีงานทำแล้วเนาะ ถ้าเกิดคุณไม่เริ่มที่จะแบบจับอะไรทำตอนนี้ อนาคตค่าเงินเนี่ย ถ้าเราเก็บไว้ในบัญชีเนี่ย มันจะน้อยลง ตอนนี้เงินเฟ้อมากเลยนะคะ อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยซื้ออะไรชิ้นหนึ่งนะคะ ทานข้าวมื้อหนึ่งก็หนึ่งร้อยแล้วนะคะ หมายถึงว่าสั่งข้าวจานหนึ่งธรรมดาเงี้ย จากปกติเมื่อก่อนที่จุฬาอยู่เมืองไทย สิบหก ปีมาแล้วเนาะ ก็คือตอนนั้น ยี่สิบ แต่ตอนนี้มันก็กลายเป็น หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ ถ้าเรามีเงินอยู่มันจะน้อยลง จุฬาก็คือใช้วิธีเอาเงินเนี่ย เอามาถือหุ้นนะคะ หุ้นที่แบบมันให้ประโยชน์ต่อเราได้นะคะ ที่ปัจจุบันนี้คนก็ต้องรู้จักพวกคอยพวกเหรียญอะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าใครเป็นแบบเป็นเป็นประธานของบริษัท ใครเป็นคนที่ลงทุนทำนะคะ เราก็ต้องดูว่าสามารถเชื่อถือได้เนาะ เมื่อเราเชื่อถือได้เนี่ย เราก็สามารถที่เอาเงินมางอกเงยได้นะคะ ก็ทำให้เรามีวันนี้จุไลก็มีอิสระภาพแล้วนะคะ คือใช้เวลาทำงานมาในช่วงหนึ่งที่เราเหนื่อย แต่ตอนนี้ก็มีความสุข มีเวลาอยู่กับลูก มีเวลาไปช้อปปิ้ง ได้ไปเที่ยวหลาย ๆ ประเทศเนาะ ก็อยากให้ทุกท่านติดตามแล้วก็จุไลก็มีวิธีบอกที่จะทำงานยังไง ทำงาน online ที่เราแบบอยู่ที่ไหนก็happy เนาะ Hello everyone นะคะ Now July ก็ stay in สาทรเนาะ สาทร near the near the train station นะคะ เขาเรียก Sky Train นะคะ Sky Train in Thailand. In Thailand it's safe นะคะ It's safe to come to visit everywhere we opening นะคะ On the boat last night I went to the cruise uh, along เจ้าพระยา River. It's beautiful and we got like a temple advertise Thailand นะคะ I born in Thailand. I love Thailand. Thailand amazing people smiling นะคะ and we are happy. Don't worry any COVID นะคะ We control very well and you we can use the light with the COVID นะคะ Not problem. We need to love ourselves นะคะ I love myself. I look after myself and you have immune system to fight with the COVID นะคะ We are positive thinking. We think we are good, it's good. We save and save. We like a generation นะคะ Whatever you thinking is bring your positive. It mean whatever you think is bring your life นะคะ forward. โอเค วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะ เดี๋ยวจุไลจะไปหา dentist นะคะ ไปทำฟัน ก็คือแบบทำให้ครบเลย มีเวลาแค่สาม week เนาะ แล้วเดี๋ยวเย็นๆก็จะมาว่ายน้ำกัน โอเค บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะ